สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กันที่สวนยายน้อยตาศักดิ์นะครับ ผักสะอาดปลอดภัยไร้สารพิษนะครับ ในรายการที่นี่บ้านบ่อแก้ว
อ่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของสวนนะครับ พี่หนึ่งนะครับ
ก็เริ่มทีนะคะ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ประมาณเกือบสามไร่ก็จะเป็นป่ากล้วย ซึ่งจะเป็นปลูกกล้วย กล้วยน้ำว้าเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ณ ณ จุดนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็คือผลผลิตได้ไม่ได้ราคาก็เลยถางกล้วยออก ตัดโค่นออกหลังจากนั้นต้นกล้วยก็จะเป็นปุ๋ยให้กับดินทำให้ดินมีจุลินทรีย์มี
ครับ ครับ
อ่า ความ ความงามมีปุ๋ยเหมือนเป็นปุ๋ยในตัวเหมือนหมักไปแล้ว
ครับ
ทำให้ที่ดินตรงนี้ค่ะเหมาะสำหรับปลูกผักสวนครัวก็เลยมาทดลองกัน ก็เลยปลูกผักนานาชนิดอยู่ในแปลงเดียวกัน
ครับ
ก็จะมีผักกาดเขียว คะน้า กวางตุ้ง ผักกาดหัวผักกาดนะคะหรือว่าหัวไชเท้าที่เราเรียกกันตามตลาดเนาะ
ครับ
แล้วก็มีพริกมะเขือ กระเจี๊ยบ อ่าฟักเขียว
ครับ
มะระนะคะ แล้วก็บวบ ตั้งแต่ปลูกผักมาเราก็ยังไม่ได้คิดเรื่องการตลาด เนื่องจากเราปลูกกินกันในครอบครัวก่อน หลังจากนั้นผลผลิตเยอะก็รับตามออเดอร์ ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้านางหน้า เฟซบุ๊ก ค่ะ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวก็คือหนึ่งคนคอน แล้วก็สร้างเพจที่ชื่อว่าแปลงผักปลอดสารเคมี by หนึ่งสมัย ก็มาจากชื่อ ชื่อตัวหนูเองชื่อหนึ่งแล้วก็ชื่อแฟนชื่อสมัยก็เป็นหนึ่งสมัยเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็จำหน่ายตามออเดอร์ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปจำหน่ายกันในสำนักงานในหน่วยงานราชการค่ะ เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่บ่อแก้วค่ะ ที่ค่ะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะเปิดตั้งแต่เช้าหกโมงยันมืดเลยค่ะเพราะว่าเราต้องมาลดผักลดพิกัดอยู่ตรงบ้านบ่อแก้วนะคะ
เปิดทุกวัน ครับ อ๋อ ที่นี่
หมู่แปด ตำบลพานทอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ครับ
อยู่ใกล้กับร้านตรงข้ามกับร้านค้าพี่เลียมค่ะ เข้าซอยมา ยี่สิบ เมตรได้ค่ะ
อ๋อครับ ถ้าเกิดไม่รู้ยังไง อยากจะโทรสอบถามได้ไหมครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อ่า
ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ เก้าห้าเก้า สองแปดสองหก ค่ะ
ตอนนี้ท่านผู้ชมครับดูนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นผักกาดเขียวปีนะครับ ที่มีการห่อแล้ว
ค่ะ
เมื่อกี้ถามไปแล้วว่าปลูกไปนานหรือยังนะฮะ
ปลูกไปประมาณเดือนกว่าๆค่ะ เริ่มตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ <chuckles>
อ่า อ๋อ ครับ เดี๋ยวเราจะลองตัดดู
ค่ะ
ตัดดูว่า
ยินดีค่ะ
ต้นใหญ่แค่ไหน แล้วก็
ได้ค่ะ
มีอะไรกินสดได้ไหมครับ
กินสดได้ค่ะ
กินสดได้
มันจะ คือเดิมทีนะคะ ผักกาดเขียวใน ในเริ่มแรกที่ปลูกกันเขาจะมักจะบอกว่าผักมันจะขมจะมีรสชาติขมที่
ครับ ครับ
ที่แบบขมแบบไม่สามารถกินสดได้อะ
ครับ
แล้วหนู ตัวเจ้าของเองก็ลองไปทานสด
ครับ
ก็ทำเป็นผักแกล้ม แกล้มน้ำพริกอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
ครับ
เฮ้ย ทำไมผักแปลงเราอะ มันกรอบแล้วมันมีความขมที่น้อยกว่าผักแปลงอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อื้อฮื อ ครับ
ก็เลย ก็เลยมาทานสด หลังจากนั้นก็ติดสดมากกว่าติดสุก <chuckles>
งั้นได้ เราลองตัด
ค่ะ
เดี๋ยวเราชิมกันตรงนี้เลยที่สวนนี้เลยอ่ะลองครับ
ได้ค่ะ
เราเลือกเลือกก่อนเลือกก่อน
ยินดีค่ะ
เอาเอาต้นไหนดีต้นไหนดี เดี๋ยวให้ พี่หนึ่งเราเลือกก่อนนะครับ นี่นี่นี่ต้นนี้อ่าต้นนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
กำลัง
ดูโคนมันก่อนครับเดี๋ยวผมจะเอาโกโปรลงไปใกล้ๆเห็นไหมเนี่ยอ่าโอเคครับ เริ่มตัดเลยครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วโอ้โหใหญ่ เทียบกับหน้า <laughs> เทียบกับหน้า <laughs> ใหญ่น่าดู โอ้โหนี่แกนกลาง
ค่ะ
นี่กำลังห่อเลยใช่ไหมครับอ่ะแล้วเราจะ
ค่ะ กินสดได้เลยค่ะ
ชิมชิมอะไรได้บ้าง
ชิมตั้งแต่ใบยันก้านข้างล่างได้เลยค่ะ
อ่ะ ชิมตั้งแต่ใบยันก้าน
ใช่ค่ะ
ครับ เรามีคนสวน
โอเคค่ะ
วันนี้แต่งตัวดูดีมากนะ
ได้ค่ะยินดี
ไหนไหนคนสวนเดี๋ยวดูดิ นะครับ <laughs> นี่เป็นคนสวนนะครับ เมื่อกี้เห็นรถผักอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อทำงานที่นี่เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเกิดใครมาซื้อผักก็เจอเราที่นี่เลย
ใช่ครับ
ถ้าไม่เจอล่ะ
ถ้าไม่เจอก็ที่บ้าน
<laughs> อ่าครับ นี่ตัดมาแล้ว ตัดมาแล้วนะครับ ใบใหญ่ ๆ แบบนี้
ใบกับก้านจะคนละรสชาติกัน
ใบกับก้านคนละรสชาติ นี่คือ นี่คือใบเหรอ
อะอันนี้คือ อันนี้คือใบ อันนี้คือโคนต้น โคนก้านมัน
อ่ะ งั้น
<chuckles> ลองอะไรดีก่อน
ก้านก่อน
โอเคครับ การ
นี่นะครับ เดี๋ยวผู้ชมครับ เราดูพร้อม ๆ กันนะครับ ก้านของผักกาดเขียวปี
ทานสดได้เลยโดยที่ไม่ต้องล้าง
คนนี้เคยเคยกินมาก่อนไหมเคยทานมาก่อนไหมครับ บอกตรงเลย ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยครับ
แล้วผักสดนี่ทานได้ไหม
ได้ครับ
ทานได้ แล้วอันนี้เนี่ย เราจะให้ชิมเลยแล้วบอกรสชาตินะฮะอ่ะลองครับหนึ่งสอง
โอเคครับ
หุย ฟังเสียงนะครับท่านผู้ชมครับ ฟังเสียง ฟังเสียงนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเจาะไปนะ อีกครั้งหนึ่งครับ หุย ฟังเสียงครับท่านผู้ชมครับ ความกรอบของมันเนี่ยกรอบ กรอบจริงๆนะฮะเอาอีกทีนึงครับอีกทีนึงครับ หุย สุดยอด ถ้าใครได้ยินเสียงตอนนี้นะฮะมันคือกรอบจริงๆเอาอีกทีนึงครับอีกทีนึงครับ อุ้ยได้เปลือกด้วยได้ใบด้วยนี่นี่ <laughs> เดี๋ยวเราให้พูดเลย พูดได้ไหมตอนเนี้ย
ได้ครับ
โอ้พูดครับอืม <coughs> อุ้ย ผักกาดเขียวปีที่เขาบอกว่าขม แต่ที่นี่เป็นไงฮะ
โอ้โฮ ไม่ขมเลยครับ
ไม่ขมจริงเหรอ
จริงครับอร่อยมากครับ
จริงเหรอเนี่ย เฮ้ย
จริงครับ
พูดจริงไหมเนี่ย
จริงครับ
ไม่อวยนะ
ครับ
ไออีกทีอะ
พิธีกรลองชิมไหมครับ อร่อยมากครับ มาครับ มาแล้วต้องได้กินครับ
ฮะ
มาแล้วต้องได้กินครับ อร่อยมากครับ
ให้
ใช่ครับ
ให้ผมกินเหรอ
ใช่ครับ
ไม่คุณกินคุณกินไอ้ก้านมันไปหมดแล้วเหลือแต่เปลือกอ่ะ
นี่มีอันใหม่ครับ มี มีใหม่ครับ เพราะว่า สวนเรามีเยอะครับ
โอเคอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนี่นี่นะ พิธีกรชิมไปแล้วเดี๋ยวผมนะตากล้องเนี่ยนะเดี๋ยวจะลองชิมนี่อ่ะชิ้นนี้ใช่ไหมของผมใช่ไหมเนี่ยก็เป็นแกนที่อยู่ข้างในของ
ใช่ครับ
ถั่วเขียว
ใช่ครับไม่
ถั่วเขียว
ไม่ใช่ครับ ผัก <chuckles>
ทุยอะไรนะ อะไรครับผักกาดเขียวปี
ผักกาดเขียวปลีครับ
มาถั่วเขียวได้ไงเนี่ย
อร่อยครับ
ชิมเลยเนาะ
ชิมไหมครับ?
อันอยู่หลังกล้องนะครับเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ เออ
อืม
นี่กัดจริงนะครับ ไม่มีรสชาติขมเลย
ใช่ หวานมาก
กินได้ กินเป็นผักสดได้
ครับ อีก หนึ่ง คำครับ ขออีก หนึ่ง คำ หมด ไม่งั้นก็หมดนี่เลยครับ
ให้คุณต่อแล้วกันฮะ
ไม่ อืม มาถึงแล้วต้องกินครับ
งบ กินไปจริงนะครับจริงนะครับเนี่ย
ครับ ใช่ ต้องกินให้หมดครับ
คุณต่อครับ นี่กินได้จริงๆไม่ขมไม่ขมใช้ได้นะครับ
หวาน ครับ ใช่ครับ
ผักกาดเขียวปี ทานสดได้ เอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวถามทางโน้นเลยเนาะ
ครับ
เออเต็มปากแล้วกลืนก่อนครับกลืนได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวกลืนหลังกล้องเหรอครับ
ครับ
ในหนึ่งหัวเนี่ยมันก็ทานสดได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับแต่ว่าในแต่ละส่วนเนี่ยจะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกันเมื่อกี้เราลองชิมไปที่ในส่วนขอ่งที่เป็นอะไรนะก้านมันเหรอคน
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เหมือนกันใช่ค่ะ ใช โคนใช่ค่ะก้านแล้วก็โคนต้นเนี่ยค่ะ
ก็รสชาติเป็นไง
อืมอร่อยมากครับ
ก็อร่อย จืดเป็นกินเป็นผักได้เลยอ่ะ
ใช่ครับ ชิล ๆ
เดี๋ยวเราจะมีอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่อยากจะให้ทานนะฮะส่วนไหนครับ
ค่ะ คือส่วนโคนก้านน่ะค่ะ
อ่ะส่วนโคนก้านอ่ะเดี๋ยวลองลอง
ใช่
รสชาติต่างกันเหรอฮะ
รสชาติต่างค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองดูรสชาติต่างเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
เหมือนไปอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ
อ่ะอยากรู้ อยากรู้ไหมครับ
อยากรู้ครับ
รสชาติเหมือนต่างประเทศ
ใช่
อุ้ยอ่ะครับเดี๋ยวลองตัดให้ชมชิมเลยเอาเอาโคนตัดโคนนะ ตัดตรงส่วนนี้นะครับส่วน ส่วนโคนมันตัดตัดเลยไหมฮะ นี่เดี๋ยวผมช่วยจับผมช่วยจับนี่ฮะ นี่คือส่วนของโคนของ ผักกาดเขียวปีนะครับที่จะมีรสชาติอีกแบบนึงนะครับยิ้มรับเลยครับเดี๋ยวให้เรานะครับคนสวนคนนี้ชิมให้ดูนะครับ ฟังเสียงฮะอุ้ย
อื
นี่เลย
ม อื้อฮือ
หวานไหมฮะ
อืม หวานครับ
หวานจริงไหมครับ
หวานจริงครับ
ดูตา
ขายอะไร
คล้ายวาซาบิครับ
ฮะ
จริงครับ
ผักกาดเขียวปีรสชาติเป็นไง
วาซาบิเลยครับ อื้อฮือ
เอ้า แล้วเมื่อกี้บอกหวานในส่วนที่หวานนี่คือตรงไหนครับที่ที่หวานกรอบก็คือ
ตัว
ก้านมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในส่วนที่เป็นก้านมันแต่ถ้าลงมาที่โคนมันเนี่ย
ใช่ค่ะ โคนมะไหล่ค่ะ
จะมีรสชาติเป็นไง
เหมือนได้ไปท่อง ล ต่างประเทศเลยค่ะเหมือน
เหมือนไปต่างประเทศ
เหมือนวาซาบิ
ที่ไหนญี่ปุ่นเลยเหรอ
ญี่ปุ่นเลยค่ะ
วาซาบิ
ค่ะ
ดู
อืม
<chuckles>
น้ำตาจะไหลแล้วครับ
แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่บอก
อืม มันหวานตายไงครับ อืม
ท่านผู้ชมครับ ในส่วนของผักกาดเขียวปีเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะลิ้มลองรสที่มี
ค่ะ
ความเป็นวาซาบิเนี่ยจะอยู่ที่โคนโคนมัน
ค่ะ โคนใช่ค่ะ ช่วงนี้เลยค่ะ
แต่ถ้าส่วนที่เป็นโคนๆเมื่อกี้ผมก็ชิมไปแล้วนะครับ อันนี้จืดจริงๆ
ค่ะ
กินเป็นผักสดได้เลย
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดตรงโคนมันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีรสชาติเป็น
คล้าย ๆวาซาบิ
วาซาบินะฮะก็จะปี๊ดปี๊ดอ่ะ
ใช่ครับ อืมนิดหนึ่งใช่ครับ
ซ่าๆนะฮะโอ้โห
แล้วส่วน
ถ้าสนใจแบบนี้ก็มาที่นี่เลยสวน
สวนผักยายน้อย
ยาย น้อย
ใช่ตาสัก
ตาศักดิ์ครับ
อ่าตาศักดิ์นะครับ พี่หนึ่งเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับ
ค่ะ
หรือจะสั่งทางออเดอร์ทาง Facebook ทางโทรศัพท์ทางเพจได้นะครับ
ทางเพจได้
โอเคผักใหญ่ๆอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
เอาไปแปรรูปอะไรได้บ้างครับ
แปรรูปตอนนี้ก็คือ ทางอีสานเรียกคั้นส้ม ก็คือไปดองกับ
ครับ
อ่า น้ำซาวข้าว
ครับ
ก็จะมีรสชาติเปรี้ยว ก็ดอง หนึ่ง คืนก็ได้ทานเลย ดองอีกชนิดหนึ่งก็เหมือนผักกาดดองปี๊บอะค่ะ
อืม
ที่ซื้อตามตลาด แต่ของเราดองเองนะคะ มีให้ชิมด้วยค่ะ
ครับ อ๋อ
ไม่มีสารที่จะทำให้กรอบกรอบโดยธรรมชาติอ๋อ
ครับ แบบนี้นะฮะ
แล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่แนะอยากแนะนำนะคะ
ฮะ
ตอนนี้นะคะ
ครับ
ก็คือทำกิมจิได้ค่ะ
ใช่
กิมจิ
เป็นผักกาดดองที่ทาง
โอ้
เกาหลีใช่
เกาหลีเขานิยมกันค่ะ
สวยงามครับ ครับ ตอนนี้เรามาถึงแปลงหัวผักกาดใช่ไหมครับหัวผักกาดเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำการถอน
ค่ะ
หัวผักกาดสดๆขึ้นมาเลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ พี่หนึ่งกำลังจะ โอ้ย ดูข้างล่างนะครับ นี่หัวใหญ่มาก
ว้า
ว้าว
ว
นะครับ
ธรรมชาติล้วน ๆค่ะ
ธรรมชาติล้วนๆนะครับ
ธรรมชาติสร้างสรรค์มาให้เราแล้ว
ไม่น่าเชื่อนะครับ นี่ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
ใช่
ขาวสะอาดลำต้น
ไม่คิดว่าบ้านเราจะปลูกได้ด้วย
สวยงามใช่ใช่ครับ นี่ ปลูกขึ้นแบบนี้นะ
ค่ะ
โอเค อย่างหัวผักกาดเนี่ยนะฮะ มันขาวนะอ่านให้พิธีกรเราถือ พิธีกรเราถือ นี่
นี่ครับ
ดูนะ หัวผักกาด คุณคุณลองทำความสะอาด
ได้ครับ
ทำความสะอาดได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกคนสวนมาได้ไหม
ได้
ได้ครับ
เอาเดี๋ยวเรียกคนสวนมาสิ
คนสวน มานี่เร็ว
เออ คนสวนล้างล้างล้าง ผมว่ามันน่าจะทานได้นะ มันมันขาวกรอบดี
ๆได้เหรอครับอ๋อ
นะ คนสวน คนสวนช่วยเทอ่าบัวบัวบัวฮะ ฮะ ล้างเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดดูลักษณะการลูบไล้ หัวผักกาดนะครับ
มันก็จะคุ้นเคยนะคะ
มันก็จะคุ้นเคยถูถูถูหุ้ยแล้วขาวมากเลย
ยา อุ้ยขาวมาก
เออ
ขาวมากนะคะ
นี่นี่เป็นคนสวน ขาวไหมคนสวน
ข่าวครับ
คนสวนหรือหัวผักกาด
หัวผักกาด
<laughs> เทียบเทียบสีผิวดิเทียบสีผิวหน่อยเทียบสีผิว
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห ขาวนะครับ หัวผักกาดขาวขึ้นทันทีเลยนะฮะ
ขาวมากค่ะ สด
นี่
จากสวนสดดินเลยนะคะ
สดจากสวน นะ งั้นเราไม่รอช้าครับ ชิมเลยครับเพราะว่ามันน่าจะนั่นน่าจะ
เราจะดมก่อนนะคะ หอมนะคะ หอมแบบกลิ่น
เหมือนโสมเกาหลีเลยไหมเนี่ย
ก็คล้ายอยู่นะคะ คนละสี
อ่ะลองลองลองหักไหมหักกึบเลย
หักหัก ฟังเสียงนะคะ
ครับ หุย
ก็รู้ น่าจะรู้นะคะว่ากรอบ
ดูแกนดูแกนดูแกน นี
สวย่มากค่ะ
มาครับ
เราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ
เพื่อไม่ให้เสียเวลา
หวานค่ะ
เฮ้ย
จะบอกว่าหวานนะคะ
จริงเหรอ
แต่จะมีกลิ่นโอ้มาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอ
มันเริ่มแล้วค่ะ
<laughs> เอามาถามพี่หนึ่งดีกว่า ไอหัวผักกาดเนี่ยนะฮะ ก็เอาไปทำอะไรได้บ้าง
อืม
หัวผักกาดนะคะ ก็คือทานสด อ่า ไม่นิยมทานสด
ฮะ
เนื่อง <giggles>
ไม่
ที่แรกแบบ
อยากลองใช่ไหมคะ?
รสชาติแบบหวานค่ะ
ไม่ไม่นิยมทานสด
โอ้ ซ่าแล้วค่ะ ขอ
เพราะอะไรครับที่ไม่นิยมทานสดเพราะ
ด้วย ด้วยความ ด้วยกลิ่นที่ค่อนข้างแรงค่ะ
ด้วยกลิ่น ดมดูคุณดมดูสิ
ขออนุญาตคายนะคะ
<laughs> ต้องขอไปท่านผู้ชมนะครับ คือเราเห็นว่ามันขาวมันน่ากิน เราก็ให้พิธีกรซัดเข้าไปแล้วคำอร่อยมาก
ก็รู้สึกว่า
เขาบอกไม่ไม่ทานสด
กัดรังแล้วอู้หวานค่ะนึกว่าแต่จะหวานเหมือนแบบไปทำสุกแล้วก็คือไปปรุงสุกแล้วนะคะคิดว่าจะหวานอ๋อซ่า
ครับ ครับ ใช่นะครับ
ก็คือแบบมีความใครอีสานก็หึนอะไรมันมันหึน
มันจะ มัน ครับ ก็ไม่ค่อยนิยมทานสดนะครับ ก็จะไปประกอบอาหารอย่างอื่น
ใช่ค่ะต้มจืดนะคะเป็นส่วนใหญ่ต้มจับฉ่าย
ครับ ครับ
แล้วก็แปรรูปได้เป็นผักกาดดองหวาน ดองเค็มค่ะ
ครับ นอกจากในส่วนของหัวผักกาดแล้วยังมีแปลงอื่นๆอีก
ใช่ค่ะก็คือมีคะน้า
ฝั่งทางนี้ใกล้ๆกันเลย นี่คะน้าคะน้าคะน้านะครับลำต้นอวบๆแบบนี้นะครับ
นี่ ใช่ค่ะ
ไปประกอบอาหารได้เลย
ใช่ค่ะ ตัดสดลงกระทะได้เลยค่ะ
โอ้มาผักสดๆเลยนะฮะ
ใช่คะน้าหมูกรอบกำลังดีค่ะ
โอ้โหคะน้าหมูกรอบได้ด้วย จะเอาไปทำ
กรอบนะคะนหักให้ดูไหมคะ?
นี่นี่นี่เอาอีกใบเอาอีกใบครับ ใกล้ๆเลยนะฮะท่านผู้ชมครับฟังเสียงครับ ฟังเสียงครับเนี่ยครับกรอบจริงๆครับ
กรอบค่ะ
คือกรอบครับ ผักที่นี่กรอบสดกรอบจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ
นะ
อร่อยเหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์จากสวนของพี่หนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ยายน้อยตาศักดิ์อันนี้คืออะไรครับ
ผักกาดดองค่ะ
ผักกาดดองนี่ดองเอง ที่เมื่อกี้พูดในคลิปว่าดองเองด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้มน้ำเนี่ยแหละค่ะ ใช้ปี๊บต้มน้ำ
จริงเหรอ
ครับ
แล้วก็
เฮ้ยไม่มา
ใส่เกลือ
อันนี้อันนี้พร้อมทานแล้วใช่ไหมครับ
คำเดียวไม่
ใช่ค่ะ พร้อม
เดี๋ยวเมื่อ
อ๋อ
ทานค่ะ
กี้เขากิน
ไม่มันจะเอียน
ตัดให้พิธีกรชิมเลยได้ไหมมา
ได้ค่ะ
คนสวนมาพิธีกรมาอย่างนี้ ชิมไปแล้วเหรอ
ชิมแล้วครับก็คืออร่อย
อ่าอ่านี่นี่นี่
เอา เอาใหม่
นี่
ถือเยอะ ๆ
อืม
รสรสชาติรสชาติเป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
อืม
โอ้
สามารถทำกับอาหารเลยนะครับ
อ่ะ
ต้มจืดใส่กระดูกหมูอร่อยมากต้องไปลองทำ
อืม มึง
ถ้ายังไม่มีที่ซื้อนี่ครับ
ที่นี่เลย
ส่วนพี่หนึ่งเลยครับ
ว้าวดูเขากินดูเขากินนะฮะดูเขากิน
ก็คือ กินเล่นก็กินได้เรื่อยๆนะคะ
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงโอ้โหนี่คือเสียงนะครับ
อร่อยมากค่ะ
เสียงไหม
หนูชอบอ่ะมากค่ะ
เหรอ
อืม
หนูชอบกินกับอันเนี้ย
ส้มตำ
น้ำพริกก็อร่อย
ส้มตำน้ำพริกก็อร่อย
อื้อฮื
โอ้โห ฟังเสียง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 นะฮะอ่ะเคี้ยวครับ
อืม
นะ อือหือ
บ่เคยกินโค้มากินแซ่บอีแท้ ผมคอปเตอร์คนสวนครับ
ผมออมพิธีกรครับ และนี่
พี่หนึ่งผู้ดูแลสวนค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับรายการที่นี่ บ้านบ่อแก้ว สวัสดีครับ